ถนนนี้ทำเพื่อใคร ฟังความสองด้าน ติดตามครับ
ท่านเองเนี่ยเราไม่ได้ขัดข้องนะฮะถ้าเป็นเรื่องของประโยชน์สาธารณะคือหมายความว่าประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนก็ดีหรือทางเทศบาลก็ดีแต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับความข้อตกลงระหว่างผู้ขอนะฮะถ้าผู้ขอตกลงกันได้ก็นิคมก็รับปฏิบัติอยู่แล้วครับ ครับ
เราก็พร้อมที่จะ
ครับเราพร้อมที่จะปฏิบัติอยู่แล้วฮะ
ทำประโยชน์ให้กับประชาชน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเรื่องสรุปเรื่องตึกเนี่ย ตรงนั้นนะครับเรื่องผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ ถ้าเกิดทางสร้างไม่โดนตรงนั้น ถ้าทางโรงเรียนกับทางนิคมตกลงกันได้ปุ๊บสร้างได้เลยแต่ผมเชื่อได้เลยครับถ้ายังทางยังตึกตรงนั้นยังบังทางอยู่อีกเป็นปีครับ สมมตินะครับท่านเป็นเจ้าของตึกท่านจะยอมทุบทิ้งเหรอครับ ไม่ยอมก็ต้องมีการฟ้องร้องกันยืดเยื้อล่ะครับ อีกปีสองปีทางก็ไม่ได้สร้าง ประโยชน์ไม่เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแน่นอนแต่ถ้าเปลี่ยนทางมาริมนี้ปุ๊บ ตกลงกันได้ทางโรงเรียนกับทางนิคมตกลงกันได้ปุ๊บเทศบาลสร้างได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
กฎหมายยังไม่ตอบว่าได้หรือไม่นะครับเห็นท่านถามสองรอบแต่ยังไม่ได้คำตอบว่า ทางโรงเรียนต้องสละสิทธิ์ก่อนหรือไม่ ก็ก็ฝากไปหาคำตอบที่ประชุม เห็นข้อสรุปตามนี้ก็ขออนุญาต ลงลายมือชื่อให้ให้ผมด้วยครับ
ที่ของของเรียนเนี่ยนะ โดยมี
กว่าผมรุ่นพ่อผมก็มีศิษย์เก่าครับผมเพิ่ง เด็กนะครับเมื่อวานซื้อแต่ผมมองออกครับใครผิดใครถูกนะครับอยากให้ทุกคนอ่ะออกมานะครับเมื่อวานผมโทรไปที่นิคมโทรไปที่เทศบาลนะฮะให้ประชาสัมพันธ์บอกให้ชาวบ้านว่าฟังวันนี้ วีรพลบอกว่าไม่ได้ครับ มันเป็นอะไรครับพูดให้ชาวบ้านมารับฟังความจริงทำไมเป็นไม่ได้นะครับเทศบาลกดดันเขาอยู่หรือเปล่าครับอันนี้จริงครับพี่วีรพลผมพูดจริงว่าพี่พูดไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้โกหกอะไรนะครับบอกว่าให้ชาวบ้านมารับฟังความคิดเห็นด้วยกันว่าเราตกลงกันยังไงนะครับให้ถูกต้องกันเอง
สิทธิ์อะไรอ่ะ ท่านก็ต้องถามผมด้วยผมเป็น ผู้ดำเนินรายการเทศบาลเพื่อประชาชน ผมยินดีหมดครับงานศพงานบวชงานแต่ง เทศบาลยินดีหมดครับไม่ได้ปิดกั้นเลยครับทุกเรื่องครับผม แต่ถ้ามีบางเรื่องเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับ ท่านบอกผมว่าเกณฑ์คน คนจะได้มาเยอะๆผมทำได้หรือเปล่าครับ อย่าพูดอะไรแล้วเราเรารู้สึกดีแต่ผมฟังแล้วรู้สึกเหี้ยชิบหายเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ท่านท่านมีคืออย่างนี้ฮะนี่เราเป็นพวกกันนะแต่เดี๋ยวนี่เราไม่ไม่ลบกันไม่ไม่โกรธกันพี่น้องกันเพื่อนกันแต่ต้องพูดให้ชัดเจนว่า
เอา อ่ะ ครับก็ นะขอ
เป็นหนังสือ
แล้วปัญหาที่ผมกำลังบอกว่าถ้าตัวอาคารนั้นถ้ามันบังจริง ผมคงขอใช้ตั้งแต่วันแรกไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าพูดคุยกับท่านปกครองไว้ในขณะนั้นคือ เจ้าของ สละสิทธิ์ก็ไม่บัง แต่ปรากฏว่าต้องเอาหมดก็ให้เอาหมดก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้คือปัญหาคือแล้ว ถ้าว่าก็มีเรื่องตรงนี้เข้ามาในที่เทศบาล แต่มีการบิดเบือนไปว่า จะทุบกันอย่างเดียวผมบอกว่ายังไม่ใช่สาระสำคัญคือตรงที่ว่าใครเป็นเจ้าของและจะสั่งการในขณะนั้นไงหรือจะโยนความเป็นความเป็นความทุกข์ให้ผู้ปกครองก็ไม่ถูกที่ผมกำลังบอกว่าในขณะนั้นผู้ปกครองใช้อำนาจในส่วนของที่ตัวเองมีอำนาจคือใช้ในส่วนของการเช่าไป แล้วผู้เช่ามีผลกระทบผู้ปกครองก็ต้อง ตอบคำถามด้วยว่าแล้วจะชดเชยให้ผู้ที่การเช่ายังไง ตอนนี้ผู้เช่าไม่ได้เรียกร้องผมบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้เรียกร้องในเรื่องของที่ความเสียหาย เจตนาคือถ้าเป็นของโรงเรียนให้โรงเรียนเอาไป ได้ ผู้ปกครองก็เจตนาดี ก็จะเอามาเพื่อเป็นส่วนรวมผมเองก็ในฐานะที่คณะผู้บริหาร อนุมัติสภาสภาไปแต่ด้วยที่ติดปัญหาตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ทางสมาชิกก็ดีรับทราบดี ก็พยายามรอว่าในสิ่งที่คณะกรรมการเรียนโรงเรียนก็ดีส่วนรวมก็ดีต้องการที่จะเป็นที่โรงเรียนทุกคนมีเจตนาดีหมด ท่านสมาชิก ที่เข้ามาบางท่านก็อาจอยากจะพูดด้วยซ้ำ ผมก็รอท่านอยู่เหมือนกันว่าท่านอยากจะพูดอะไรกันหรือเปล่า ท่านสวทศวัฒน์ท่านรองชาญนี้ก็รออยู่ว่าในสิ่งที่อยากจะให้ประโยชน์สูงสุด ก็อยากจะพูดเหมือนกัน แล้วเราจะมาหยุดแค่คำว่า อดีตที่มันเป็นมีก่อสร้างแล้วมันจะมาฝังในสิ่งที่จะเจริญก้าวหน้ากันเพื่ออะไร
นะหนังสือนี้ก็ถึง
เออ
ก็ถึงหมดใช่ไหมฮะ
เออนี่ขอไป
เนี่ยขอใช้สามไร่
เราก็เตรียมต่อยอด
คือคือคือที่ประชุมวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเห็นภาพรวม ของการใช้พื้นที่ในส่วนรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผมต้องการเห็นการใช้พื้นที่เนี่ยประโยชน์เพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน
อือฮึ
คนที่ทำผิดโดยการก่อสร้างอาคารนี่
อืม
ต้อง รื้อออก
อืม
ครับเขารื้อออกนะจบครับ
คือปัญหาทุกอย่างก็จะจบทันทีเลย
ครับยิ่งรื้อวันนี้ได้ยิ่งดีเลยเนี่ย
อืม แล้วคราวนี้วันนี้วันนี้คือประชุมแล้วก็เหมือนเหมือนกับเหมือนเดิมเลย
จบครับ
ไม่มีความคืบหน้าอะไร
เหมือนเดิมครับ ครับ
เขาเหมือนเขาต่อสู้ต่อสู้ให้ทางด้านกฎหมายเขายังไม่
ใช่ไหมฮะ อื ม
เหมือนกับสู้ไป
เพราะว่าสทเล็กสรุปสทสรุปงวดสุดท้ายว่าให้ทำถนนเลี่ยงบ้านหลังนี้
อืม เมื่อกี้ในที่ประชุมก็คือสรุปข้อสุดท้ายว่าให้ทำถนนเลี่ยงบ้านหลังนี้
ครับ
ซึ่งชาวบ้านก็ยังไม่ไม่เอา ไม่ยอมรับ
เสียงประชาชนส่วนใหญ่บอกว่า ถ้ารื้อบ้านหลังนี้ออกนะเรื่องทุกอย่างจะจบยิ่งรื้อวันนี้ก็ยิ่งจบวันนี้เลย ครับ